สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินจะพยากรณ์ดาวพระพุธดวงเดียวของชาวลัคนาราศีพิจิกนี่แหละ ว่า พุธเดินเสริฐเดินเร็วในลักษณะที่เดินผิดปกติสองครั้งนะคะ ในช่วงจังหวะที่แอดมินพยากรณ์แล้วก็ขึ้น ระยะเวลาในการทำนายให้แล้วที่หน้าจอนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าชะตาและสุดท้ายเนี่ย พระพุธจะเข้าไปเป็นมหาจักรและราชาโชคในเรือนกัมมะ ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เกิดเรื่องราวอะไรกับเจ้าชะตา เดี๋ยวฟังที่แอดมินเล่าให้ฟังนะคะ แต่สำหรับการทำนายในลักษณะที่ว่าตลอดทั้งเดือน มิถุนายน แอดทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จะดูพระศุกร์แยกออกไปที่เป็นราชาโชคทำไว้ให้แล้ว พระอาทิตย์เป็นราชาโชคในเรือนมรณะทำไว้ให้เรียบร้อย ลองค่อยๆฟังนะคะ ดาวมันขยับหลายดวง และเข้าสู่เกณฑ์ในลักษณะที่ส่งผลดีต่อเจ้าชะตา ก็หลายดวงอยู่เหมือนกัน ลักษณะที่แอดมินทำดาวพระพุธขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันมีบางลัคนาราศีที่จังหวะเขาไม่ค่อยดีเลย แต่พระพุธของเขาเดินดีและประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่อง อย่างลัคนาราศีพิจิกเนี่ย พุธที่อยู่ในซีกซ้ายของจักรราศีก็ส่งผลดีกับเจ้าชะตาแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพุธเนี่ยมีสองขา มีสองความหมาย คือเป็นทั้งเรือนมรณะและเป็นทั้งเรือนลาภะ สำหรับเรือนมรณะเนี่ย การที่พุธจะเข้ามาในเรือนมรณะแล้วเป็นในลักษณะของความเป็น เกษตราธิบดี แสดงว่าทิศทางของดาวค่อนข้างไปในทางที่ดี ถ้าดาวของคุณไม่ติดกาลีจร แอดจะทำนายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินที่มันลงตัว ที่มันค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาที่ดาวเข้าสู่ภพเรือนมรณะ คือประมาณวันที่ สิบแปด มิถุนายนเนี่ย เจ้าชะตาจะ ได้รับมรดก ได้รับ การแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วน แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์จากผู้ร่วมงานนะคะ ดาวออกมาจากภพเรือนปัตตนิอย่างนี้นะคะ ก็แสดงว่าเจ้าชะตา มีลักษณะที่ว่า คู่ครอง เพื่อนร่วมทุน เพื่อนร่วมหุ้น หรือคนที่เป็นเพื่อนต่างเพศ มีโอกาสสร้างความสำเร็จให้กับเจ้าชะตา หรือว่าทำงานร่วมกันและประสบความสำเร็จ ช่วงระยะเวลาที่มรณะเป็นเกษตรเนี่ย เจ้าชะตาอาจจะได้รับ เชิญให้ไปดูงานเมืองนอกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเยอะหน่อย เพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะก็เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนมรณะ ช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะ ลัคนาราศีพิจิกบางท่าน สนใจชีวิตในอนาคต สนใจศาสตร์ลึกลับ สนใจในเรื่องของของโบราณ มรณะเป็นเกษตรมันเป็นเรื่องของมรดกทรัพย์สินหุ้นส่วน คู่ครองที่มั่นคงและมั่นคงนะคะ ชีวิตในวันข้างหน้าด้วย มรณะเป็นเกษตรยังคงเป็นเรื่องที่เจ้าชะตาบางคนนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วย แต่แอดก็มองว่า มันเป็นลักษณะของการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เจ้าชะตาจะไปพบหมอดีจะไปพบยาดี แต่มันเน้นไปในเรื่องของที่ดินทรัพย์สินอสังหาและการไปต่างประเทศมากกว่า เพราะดาวมันอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี ยกเว้นมันติดกาลีจรน่ะนะคะ ระยะเวลาหรือว่าลักษณะของดาวพุธที่เดินแบบนี้แอดมอง แล้วอยากจะแทงไปเลยนะ ลัคนาราศีพิจิกลองมาลองมา คอมเมนต์แอดมินนะ หนึ่ง มีการงานเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศเข้ามา มีเรื่องของไปต่างประเทศเข้ามา มีเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับชีวิตผู้คนเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจเป็นทหาร ในช่วงระยะเวลานี้เกิดความมั่นคง เกิดการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง อ่า และสาม มีโอกาสที่จะได้รับประโยชน์จากการตายของใครบางคนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ บางคนก็มีโอกาสได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งงาน หน้าที่งาน ความสำเร็จและโชคลาภต่างๆที่มาจากคนที่เกษียณไปแล้ว อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ในวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ย ดาวพระพุธขยับย้ายเข้าภพเรือนสู่พระนะคะ ได้ตำแหน่งคู่มิตร ระหว่างนั้นวันที่สามสิบมิถุนาดาวพระอังคาร ดาวพระศุกร์ขยับเข้าสู่ภพเรือนกัมมะนะคะ ก็ต้องบอกว่าจังหวะที่พระพุธเข้ามาอยู่ในเรือนนี้เป็นคู่มิตรเนี่ย ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ มรณะเข้าสู่สู่พระ มีเรื่องมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน แต่แอดว่าหนักไปทางที่ดิน ทำเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะนะ มรณะเข้าสู่ภพเรือนสู่พระ มรณะอาจจะแปลว่ามรดกก็ได้นะคะ ได้รับมรดกจากผู้ใหญ่ ได้รับมรดกจาก ผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้าม ได้รับมรดกงานจากเจ้านายผู้อุปถัมภ์นะคะ ก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นโชคลาภที่เข้าไปอยู่ในภพเรือนสู่พระด้วย แล้วมันเป็นมรณะเข้าไปอยู่ภพเรือนสู่พระด้วย กรณีที่เจ้าชะตาติดกาลีจรนะคะ พระพุธเป็นกาลีจรให้ระมัดระวังผู้ใหญ่จากไป หรือว่าเจ้าชะตาได้รับเกี่ยวกับเรื่องของการทำพินัยกรรมทำอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ โดยผู้ใหญ่อาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีท่านจึงทำนะคะ และลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการเป็นนักจัดสรรที่ดิน จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการขายอาคาร หรือเข้าไปอยู่ในตำแหน่งงานต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเซลล์ขายบ้าน เป็นเซลล์ขายคอนโด นะคะ ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามีลาภผลเข้ามาสำหรับแอดมินมองว่าจำนวนมาก ถ้าไม่ติดกาลีจรนะคะ แล้วก็เงินทองต่างๆที่เอามาลงทุนในระยะเวลานี้เนี่ยเกิดประโยชน์ ตัวเจ้าชะตาช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทางไกล พบเพื่อนดี พบมิตรดี บางคนได้เรื่องของการศึกษาต่างประเทศ ทำงานต่างประเทศ ดูงานต่างประเทศ เกี่ยวพันกับงานต่างประเทศ เกี่ยวพันกับงานที่มันเป็นยารักษาโรค เกี่ยวพันกับงานที่มันเป็นคอมพิวเตอร์ เป็นไซเบอร์ เป็นออนไลน์ เกี่ยวพันกับเรื่องของงานการที่ต้องไปสอนเป็นครูบาอาจารย์ เพราะพบเรือนสุภะก็พบเรือนครูบาอาจารย์ด้วย พบเรือนการต่างประเทศด้วยนะคะ ระยะเวลานี้มันมีผลกำไร มันมีเรื่องของลาภผลรายได้ หรือการตั้งอกตั้งใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้แล้วมันเขาเรียกว่าเข้าฮอตประสบความสำเร็จนะคะ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวพระพุธเนี่ยจะเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ ระหว่างนั้น อ่า ก่อนหน้านั้นนะคะ ต้องเรียกว่าก่อนหน้านั้น พระเกศย้ายนะคะ พระเกศย้ายในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พระเกศย้ายแอดก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำให้นะคะ ก็รอเดือนกรกฎาคมก่อนไหม แล้วค่อยไปทำ สิบสี่ กรกฎาคม ดาวจ่อรอคอยมากๆนะคะ หลายคนเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของดาวราหูด้วย แต่แอดว่าเอาไว้ใกล้ๆนะ ตอนนี้ยังใช้ดาวราหูดวงเดิมอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเดือนตุลา ก็สักประมาณสิงหาก่อนเนาะ สิงหากันยาอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ฟัง ดาวพระอาทิตย์ก็ขยับนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พระอาทิตย์ขยับเข้าสู่ภพเรือนสู่พระในแสดงว่าผู้ใหญ่ของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้มีบารมีขึ้นมา ช่วยเหลือและส่งเสริมนะคะ แต่ว่าพระเกศเข้าเรือนสู่พระระมัดระวังบางเรื่องนะ อย่างเช่นโดนหลอกเกี่ยวกับเรื่องของการเอาพระมาให้เช่า เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เช่า แต่ว่า พระ พระ พระอาทิตย์ดีอะนะคะ พระอาทิตย์ดี เจ้าชะตาก็จะมีวิจารณญาณในหลายๆเรื่องนั่นแหละนะคะ จริงๆพระเกศกับพระอาทิตย์รวมกันแล้วก็เป็นความปรีชานะ ผู้ใหญ่ปรีชา แต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยไม่รู้ยังไงนะคะ อ่ะ เราถ่ายพระพุธอยู่นะคะ พุธในช่วง ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุธเป็นราชาโชค และพุธเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนการงาน แสดงว่าการงานให้รับผลเต็มที่ บางคนได้รับมรดกงานจากเจ้านายจากผู้ใหญ่ฝากฝังไว้นะ ด้วยความขยันขันแข็ง เพราะพุธเป็นมหาจักรด้วย ด้วยการทำตนต่างๆตลอดเวลาที่ผ่านมาทำตนดี ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้โชคลาภตรงนี้ แน่นอนว่าการงานต่างๆก็เป็นการงานที่แอดมินบอกนะ ทั้งเรื่องของมรณะ นะคะ ทั้งเรื่องของวินาศเข้ามาในตอนนี้ บางคนมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนสถานที่ทำงาน เปลี่ยนจังหวัด เปลี่ยนประเทศได้เหมือนกันนะ ทั้งมรณะและวินาศเข้าเรือนการงาน แต่มัน มันเป็นลักษณะที่เป็นราชาโชคด้วย ถ้ามันไม่ติดกาลีทั้งสองดวงนี้นะ เจ้าชะตาประสบความสำเร็จที่ค่อนข้างง่ายนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่ระมัดระวังการถึงลูกถึงคนในการประชุมในการเจรจา ในการทำงานอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้ การเดินทางไกลของเจ้าชะตาถ้าไปอบรม ถ้าไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้เช่น คือเขามีเข้าค่ายไหมในบริษัทหรือว่ามีเรื่องของการแบบว่า ไปสร้างพลังใจไปสร้างความสัมพันธ์ในหน่วยงานแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันไปรวมกันในช่วงระยะเวลานี้ระวังเสน่ห์ของตัวเองที่อาจจะทำให้เรื่องของครอบครัวแตกก็ได้นะคะคือเวลาดาวหกกับดาวสามอยู่ตรงนี้อาจจะทายทุกคนแต่ว่ามันเปลี่ยนเรือนไปเท่านั้นเองนะคะสำหรับชาวลัคนาและราศีพิจิกเนี่ยแอดว่าความรักเนี่ย มันมันมีดีมีดีในแง่ที่ว่าอาจจะได้เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆจากคู่ครองคนรักโชคลาภจากเพศตรงข้ามหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่มันมีเรื่องของความมีเสน่ห์และมีคนเข้ามาพยายามสร้างให้เจ้าชะตาเนี่ยมีปัญหาตัวเจ้าชะตาเองในช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีพิจิกแอดบอกแล้วว่า คุณเครียดคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานคุณคิดมากคุณคิดหนักคุณอยากพูดคุยกับใครสักคนถ้าช่วงระยะเวลานี้คุณอยู่ติดกันกับคู่ครองคนรักเลยมันอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งแต่ถามว่าอยู่ติดกันดีกว่าไหมแอดก็ว่าดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภผลเนี่ยหรือดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือพระพุธเนี่ยจะทำให้ปัญหาต่างๆมันจบสิ้นลงในเดือน ในเดือนกรกฎาคมวันที่ยี่สิบสามนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นปรับความเข้าใจกับคู่ครองคนรักถ้าคุณไม่ปรับนะมันจะมีคนอื่นเข้ามาแยกให้เจ้าชะตากับคู่ครองคนรักนะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะแล้วก็ ทิศทางมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเลยเพราะทุกๆคนดำเนินชีวิตด้วยอะไรกรรมเป็นผลจากการกระทำถ้าเจ้าชะตา ทำอะไรสักอย่างให้มันบิดเบือนให้มันแบบผิดพลาดไปอ่ะ คือเราอาจจะไม่นับว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกเจ้าชะตาอาจจะติดกระดุมเม็ดแรกมาถูกสองถูกแต่สามผิด สี่ผิดห้าผิดก็ผิดยาวไปเลย นะคะมันก็ผิดตั้งแต่ลำดับที่สามเพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาดีๆแล้วแล้วก็ทำให้มันดีให้มันครบถ้วนอะไรที่มันจะเสี่ยงกับการทำชีวิตคู่เสียหายก็อย่าไปทำนะคะระยะเวลาที่พระศุกร์เข้ามาอยู่ในภพเรือนกัมมะคู่ครองคนรักอาจจะทำงานมากทำงานหนักจนกระทั่งไม่ได้ใส่ใจเจ้าชะตาหรือตัวเจ้าชะตาเองในช่วงระยะเวลานี้ก็น้อยมากเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่เป็นคู่ศัตรูมาก่อนหน้านี้เป็นนิดเป็นประเป็นอะไรที่มันไม่แข็งแกร่งเลยนะคะและดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอีกส่วนหนึ่งคือดาวเจ้าเรือนอริบางครั้งความยุ่งยากต่างๆความผิดพลาดต่างๆมันเกิดมาจากตัวเจ้าชะตาเอง แอดเข้าใจตรงนี้นะลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นบุคคลที่มักจะ ช่วยเหลือคนอื่นจนกระทั่งมีปัญหาบางทีการช่วยเหลือคนของเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสทำให้ขัดแย้งหรือมีปัญหากับคู่ครองคนรักก็ได้หรือเจ้าชะตาเป็นคนที่ คือแอดเข้าใจอ่ะ เพราะแอดก็มีดาว ดาวตัวเองกับดาวอริอ่ะสวนทางกันแบบเนี้ยนะคะ คือดาวตัวเองไปอยู่ในภพเรือนอริ ดาวอริมาอยู่ในภพเรือนตัวเองเนี่ย โอ้โห เป็นคนชอบขันอาสาแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อน และถูกใครตำหนิ ถูกคู่ครองตำหนิ บางทีด้วยจิตใจที่อ่อนไหว อ่อนโยน อยากช่วยเหลือคนของเราเนี่ยแหละ ทำให้เรามีปัญหา ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ เรื่องของการติดต่อ เรื่องของการพูดคุย เรื่องของการสื่อสารนะ แอดมองว่าถ้าเกิดคุณทำดีๆ มันเกิดประโยชน์เกิดลาภผลในคำพูด เจ้าชะตาจะได้อะไรบางอย่างใหญ่ๆ ของใหม่ของใหญ่ของดีของมีค่า จากคู่ครองคนรักอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ปรับความเข้าใจมันจะได้ของขวัญของฝากโชคลาภความสำเร็จจากคู่ครองอ่ะ บางคนได้ทำถ้าทำงานร่วมกันยิ่งได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ถ้ามันมีอะไรลอกแลกวอกแวกเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองเนี่ย มันกระท่อนกระแท่นก็อยากไปยุ่งนะคะ เพราะช่วงระยะเวลานี้แอดว่าถ้าคุณคอยช่วยเหลือประคับประคองกัน มันจะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะ ดาวเกตที่ไปถึงพระอาทิตย์เนี่ยต้องระวังอะไรอีกอย่างนะคะ รู้ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่เหนื่อยมากเกินไป เกี่ยวกับเรื่องของงานการที่ไปถูกแดดมากเกินไปต้องระมัดระวังนะ ว่าจะ ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ระมัดระวังผู้ใหญ่ของคุณนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ของคุณเนี่ย คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเรื่องของโรคติดต่ออย่างโควิด หรือว่าการปวดหัวตัวร้อน การเป็นไข้ปกติเนี่ยแหละค่ะ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะ แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ให้จัดการเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่ต้องเจรจาต้องพูดคุยกับคู่ครองคนรัก ต้องฝ่าฟันเกี่ยวกับเรื่องดาวตัวเองเนี่ย อยู่ในทิศทางที่ไม่ดีมาหลายเดือน กำลังจะหลุดพ้นแล้วค่ะ สิบแปด สิงหาคมก็หลุดพ้นเข้าไปสู่ความเป็นโชคลาภแล้ว และจริงๆแล้วมันหลุดพ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมแล้ว ทิศทางและอารมณ์และความรู้สึกมันจะไม่แปรปรวน แต่มันยังมีเรื่องที่แบบอยากทะเลาะ อยากใส่เดี่ยวนะคะ อะไรประมาณอย่างนี้อยู่ ถ้าเกิด อ่า ครอบ เขาเรียกว่า ถ้าเกิดเจ้าชะตาสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยใจเย็นลงนะคะ หรือพูดจาในแบบที่ว่าไม่จำเป็นต้อง ต้อง ต้องพูดทุกคำที่คิดอะ อะไรที่ด่าอยู่ในใจก็ด่าอยู่ในใจ ไม่ต้องเอาออกมานะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ smooth ขึ้น แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการ support ช่องทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการแชร์คลิป การส่ง อ่า Super Thanks ให้แอดมินทุกทริปนะคะ แอดมินได้รับแล้วขอบพระคุณมากๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ